อ้มสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกกว่าประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีแพ็คโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับ ไอ ดี ท่านใดที่ติดปัญหาบั๊กเติมไม่ได้ทางร้านสามารถแก้ได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแพ็คเพชรที่ถูกและสะดวกกว่าเติมเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้นี้นะครับขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับไป ดูระบบยกพลข้ามเซิร์ฟกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับเซิร์ฟไทยยังไม่เปิดให้เริ่มเล่นนะครับประจวบเหมาะกับที่เซิร์ฟไต้หวันนะครับได้ทำการ re season พอดีเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นซีซั่นสองแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะจัดทีมยกพลข้ามเซิร์ฟในรูปแบบไหนแล้วมีวิธีเล่นในรูปแบบอะไรกันบ้างผมบอกเลยครับระบบนี้เป็นระบบที่ถูกใจสาย พี วี พี แน่นอนนะครับผมโอเค ในซีซั่นสองซีซั่นนี้ครับมี skin ใหม่เข้ามาเว้ยเป็น skin ของปู่กระดูกนั่นเองนะครับของกู่หลงนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเท่อย่างมากเลยการเล่นนะครับก็จะเป็นการจัดทีมลงไปนะครับในโซน rank ต้นๆนะซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นหลายระดับเนาะก็คือในโซน rank ของ rank เงินกับ rank ทองเนี่ย โซนเนี้ยเราสามารถจัดทีมที่เรามีณปัจจุบันลงไปได้เลยแต่พอเราถึง rank ม่วงขึ้นไปนะครับเราต้องมีการแบนทีมอีกฝ่ายสองตัวละครแล้วเราค่อยเอาตัวละครเราลงอย่างละครั้งครับสลับกับอีกฝ่ายครับต่างฝ่ายต่างหยิบลงทีละตัวทีละตัวจะเป็นการจับในรูปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในรูปแบบแรกก่อนการจัดทีมครับหรือว่าการอัพตัวละครต้องเป็นการเลือกในหน้าต่างนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าเราจะเอาตัวอะไรไปนะครับอย่าลืมมาเช็ควงแหวนในโซนนี้ว่าเอ้ยลง Attack ไปหรือยังอันนี้จะเป็นแต้มพรสวรรค์เนาะอันนี้จะเป็นวงแหวนนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระดูกวิญญาณ อย่าลืมมาทำการเช็คแล้วก็อัปเดตในโซนนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะคนละส่วนจากด้านนอกนะเพราะว่าผมเคยลองเอาลงแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้เช็คในหน้าต่างนี้นะครับผมจัด ของไอ้หองงูนะแล้วผมไม่ได้มาเช็คในหน้าต่างนี้แล้วแบบลงไป วงแหวนหายนะฮะ <laughs> วงแหวนหายก็อย่าลืมมาเช็คตรงโซนนี้อะไรให้เรียบร้อยนะครับว่าเอยเราทีมเราที่จะเอาลงครับเรามีตัวละครตามที่เราเลือกแล้วหรือยังถ้ามีเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาทำการกดท้าดวลได้เลยนี่ อุ้ยกดปุ๊บเจอปั๊บแรงเงินเหมือนกันนะครับน่าจะไม่ตึงมั้งนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการปรับทีมสักหน่อยละกันผมจะเอาเป็นหองงูลงไปแทนกับเอ้ยหลง แล้วก็เอาสุยปิงเอ๋อลงไปนี่แช่สายควบคุม ผมจะลงแทนตัวอะไรดีเอาซื้อขาก็เอาลงอ่ะทวินเทลแล้วกัน เซตประมาณนี้น่าจะโอเคนะอย่าลืมเช็ควงแหวนทุกครั้งเวลาลงนะครับผม โอเควงแหวนเราไปถูกต้อง วงแหวนใส่ครบจากนั้นเราก็กดพร้อมได้เลย อ่ะมาดูกันว่ารอบนี้เราจะตึงหรือเปล่าโอ้รอบก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะอัดผมเจอกายแท้วิญญาณยุทธ <laughs> โคตรสวยเลยโอ้เจอเลเวลหกสิบเก้าเว้ยทุกคนผมเพิ่งหกเอ็ดเองเจอหกเก้าไม่แน่ใจว่า skill ของปีเป็นตรงเป็นกายแท้หรือเปล่าเป็นร่างแมงมุมตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหลังผมเลย โคตร โคตรน่ากลัวโอ้โหดาวดูดาวนั่นสิ นี่ห้าดาว ตึงรู้สึกว่าลงหลังๆนี่ตึงตึง โอเค ในพี่อ้วนเราเปิดไปโคตรเบาเลย โอเคฝั่งนั้น speed เร็วกว่านะ ใช้กุหลงจอเกราะ โอเคผมอัพเกราะกันแล้วกัน
七宝真言，必胜！
อัพเกราะแล้วก็ ผมว่าเขาน่าจะเล่นทีมพิษไฟแฮะใช่สายพิษไฟเลย แล้วก็ให้ อาซื้อขา นี่ละกัน บาไปปลาหมูไป มาร์คหัวไว้ก่อน โอเค จากนั้นผมต้องทำการตัด combo เขาเขาน่าจะเล่น combo กับ ตัวกูปอเนาะแล้วก็ตัด combo ไปก่อน โอเคปุ๊บถ้าเราวางปุ๊บเขาจะเป็นบอบพิษแล้วก็ไฟ มาดูกันว่าไฟใครแรงกว่ากัน
七宝之玉。
โอ้ ไฟฝั่งนั้นน่าจะแรงกว่านะดูทรงแล้ว เขาจะวางบ่อไหมนะ
吃了我的肠，打架就更强。
โอ้ไฟผมไม่เข้าเลยเว้ยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราทำการ สร้างโล่กันต่อ
流转吧，七宝光华。
สร้างโล่เล่นเทิร์นกันต่อ เออเจอเจาะ ถังซานใช้ skill ที่สาม
你的结局早已注定。
จับอ้วนไว้ ที่ผมโดน stun ไปเยอะเลย
流转吧，七宝光华。
เราโยน turn ให้ตูกูปอนะมิติพิษไหม เรียบร้อยมิติพิษจริงด้วย ตอนนี้ใช้ skill นี้แล้วกัน
暴雪将至。
แช่แข็งสวยครับเราแช่ได้สี่ตัว แต่เราก็โดนไปเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะทำการ โยน turn เลยดีไหม อืมไม่ต้องโยนก็ได้ครับเราตีธรรมดาเอาเลือดก่อน ไปพี่อ้วน พี่อ้วนของเรา ปึ๊บหืม เราต้องหวังพึ่งหอกงูแล้วนะเพราะว่าต้องละลายแทงไอ้ต้องต้องเจาะอ่ะเขามี เขาหนาไปอ่ะโล่เขาหนาไป
七宝真言，必胜！
อ้วนไฟผมตีไม่เข้าเลยฮะ โอเค
骑兵踊跃，
จากนั้นก็สร้างโล่อีกรอบหนึ่ง
七宝之玉，
解毒小腊肠，
ทำการจับอ้วน
蓝银邪魔镜之灭。
อย่าให้อ้วนเล่น
七宝聚力，
ไฟผมเผาเผาเข้าหลักพันเองเว้ยทุกคน
再霜暴风雪。
อ่ะ ติดไหมติดแช่หนึ่งคน ตีธรรมดาเอาเลือดโอเคเริ่มเริ่มเผาเข้าแล้วเริ่มเผาเข้าแล้วไปรอบนี้อ้วนไฟ ปึ๊บอ่าสวย ต่อไปครับหอกงู หอกงูมาเพื่อละลาย ละลายแท้งแต่เราเอาตัวบัฟเขาก่อน นี่ ไหล ตัวหนึ่งก็จับไว้
汇聚于我，蓝银海潮，
มาบัฟไป
香肠环保。
ก็ตีธรรมดาเอาเลือด เกือบแล้วนะผมเกือบไม่รอดแล้วดีนะมัน
暴雪将至。
ผมมีสุยปิงเอ๋อมาด้วย
汇聚于我，
อ่าหอกจักรพรรดิเงินค้ำ
蓝银海潮。
ไม่ ติดไปซะ แล้วก็ตีธรรมดาไป เราไปแทงกันดีกว่าครับหอกงูปุ๊บ
还来得及。
โคตรแรง มันเป็นตัวละลายแทงชั้นดีเลยนะหอกงูนะฮะ ก็ damage ส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากอ้วนไฟนั่นแหละครับแต่ถ้าไม่มีตัวหอกช่วยเจาะเกาะนั่นก็ลำบากเหมือนกัน มาเราก็ชนะไปได้ครับบวกมายี่สิบเก้าแต้มเว้ยทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวมาอีกหนึ่งรอบของเรานะครับเซตผมก็ใช้เป็นเซตเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะไหวอยู่หรือเปล่านะมีอ้วนไฟมีหอกงูนะครับแล้วก็ตัวที่ลิงก์กันนะครับสามารถเอาลงทีมด้วยกันได้นะซึ่งประมาณนี้พอไหม damage มาลองดูลองดู ทีมที่เราเจอนะครับเป็นปู่กระบี่โอ้โหเอ้ยหอกงูจะรอดไปได้ เอา cutscene ไม่โหลด เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ จากนั้นเราก็ปรับโหลดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ทำการ stun ผมระแวงปู่กระบี่สุดแล้ว
你的结局早已注定。
stun ไปสองตัว อ่า stun ไปละทีนี้ ตีธรรมดาแล้วกัน ตัวนี้จากนั้นก็เอาสื่อขาปั๊บให้หอกงู
香肠管饱。
ของกู mark mark หัวไปแล้ว จากนั้นก็ตีที่ปู่กระบี่เลย เออตีไม่เข้า จบแล้วไป วางไฟไป
已经背叛了。
อันนี้น่าจะเป็นอาอินเปล่าอาอิน
海波浪。
อือ ใจเย็นใจเย็น อันนี้อาอิน ตัวนี้ตัวอะไรวะนะ skin ตัวอะไรนะ
淹没
ไฟเราเผาเข้าหลักพันเองเว้ยทุกคน <laughs> ไอ้เราตึก โอเคเราอมตะไปกัน
之父。
เพิ่มความถึกให้เราหน่อย โอเค อีกฝ่ายยังติด stun หนึ่งตัว เราไม่ยอมครับ ติดอีกรอบนะปู่
汇聚于我，蓝银海潮。
โอเคติดเพิ่มอีกสองตัวนะ แล้วก็ ออกราชาเงินคำ
汇聚于我，蓝银海潮。
ไป รับ debuff ไป โอเค ตัวนี้ก็เป็นการตีธรรมดาครับ แล้วก็ทำการอัพโลไหม ไม่น่าจะต้องอัพโลอะไรแล้ว ถ้าเราเร่งยิ่งเร่งยิ่งโดนเผา
七宝真言，
โอเคแต่เรายังทนได้อยู่นะ
必胜。
ตอนนี้เราก็ buff ให้ทุกคน เป็นการฮิวไปในตัวด้วย อ่า buff ให้ตัวเองก่อน มา เพิ่มความเร็วแล้วก็พลังโจมตี พี่อ้วน ลองหน่อยสิ เออแรง จากนั้นอีกรอบหนึ่งครับ สตัน
蓝银邪魔镜之灭。
กุยเหมยติดแล้วก็เออหลงติดต่ออีก โอเคสวย ติดกันสอง turn ติด อ่า ไฟเริ่มเข้าแล้ว เออหลงหลุดไม่ยอมครับ แช่
再霜暴风雪，
ติดกี่คน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ติดขวาสุดนะ เออหลงหลุดแม่ง เอ็กซ์ หกแน่นอน
浩荡沧海，任我东西。
ยัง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 ก็ยังไม่ปล่อย ไปอีกรอบทางซ้าย
汇聚于我，
สวยครับ
蓝银海潮。
ติดไปสองตัวหลุดมามี กุยเหมยเราต้องเคลียร์กุยเหมยก่อนนะ ไปไปตัวนี้ ทีมเราอ่ะปรับโลแล้วกัน
这么轻易就被冻住了。
ผมระแวงกุยเหมยเขามีไทม์สโตนอะ ต้องฆ่ากุยเหมยทิ้งก่อน เหลือตัวสุดท้ายย้อนเวลาแน่นอน แล้วก็ใน เพื่อความชัวร์ฆ่าทิ้ง อ่ะเขาออกแล้ว โอเคชนะมาได้ครับผมอ่าชนะแล้วเราก็จะบวก ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ ก็ทำการเก็บแต้มจาก หนึ่งพันสามร้อย นะครับให้ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ก็จะขึ้นเป็นแรงถัดไปนะก็เป็นแรงทอง แล้วก็เก็บประมาณนี้ครับจากแรงทองขึ้นเป็นแรงม่วงเราก็จะสามารถได้รับ skin กูหลงไปเลยฟรีๆนะครับซึ่งการจัดอันดับในระดับแรงม่วงก็จะยากขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือมันจะไม่มีเรื่องของการแบนตัวละครขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วย นะฮะมันก็จะอาจจะยากหน่อยระดับหนึ่งเนาะสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ